กินมาแล้ว
ไม่ครับ เขาให้ไปถ่ายนี่แหละครับ
เขาบอกเอาครึ่งตัวก็ได้ พี่หยองก็ใส่เสื้อตรงนี้เฉยพี่ท็อปก็ครึ่งตัวกางเกงไม่ต้องถอด
เสียดายติดงานไม่ได้ไปดูเลยเสียใจ
อันนี้ของน้องจังอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมมาเอานะครับผมไปถ่ายแป๊บนึง
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่ให้เอ้ยผมไม่กินแต่ว่าพี่เขาให้กิน ผมก็เลยต้องกิน
หนูไปเปลี่ยนค่าเดี๋ยว
อาอีจาระเยมาอาซึ่ง จงชิงอา กุ้งเก่าได้เอาเดาดึก
ไม่รู้ใส่อะไรไปบ้างเลยแล้วแบบโชคดีว่าคือละคร มันเริ่ม
เสื้อเปลี่ยนแค่เสื้อใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าถ่ายแค่
แล้วมันมีอยู่ร้านหนึ่งเจ๊พร ก็คือเปิดดึกค่ะ
เสื้อ
ไปนอน
เกงแล้วกัน
เจ้าร้านหน้าแบบ จากผมคือนอนหลับอยู่บนเตียงเลยอะแล้วเสร็จอีกทีก็คือปลุกให้ลุกไปไดผมอะไรอย่างเงี้ยเลย
มันจะมีอยู่ไหมร้านนั้นอะ
ไม่รู้นางชื่อร้านเกวดีไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า
ต้องไปรอหานะ
เปิดดึกมากแบบล้างหน้าให้ด้วยแหม ตอนแรกไปสระผมเฉยๆแล้วเขาก็ถามว่าเอาล้างหน้าด้วยไหมคะน้องล้างค่ะพี่ล้างไปเลยเขาก็แบบว่าเอาสำลีเอาอะไรเอาฟองน้ำมาเช็ด เออสบาย
เรื่องจัง
แล้วก็ไปค่ะอยากให้มีร้านอย่างนี้ สิ่งนี้อยู่บอกว่าเด็กไปโดนโดน
รู้ยุคเลยนะคะ
สมัยเจ๊พรเฟื่องฟูอะค่ะสมัยบางตาค่ะ
โอเคค่ะ
จุก
ถ้าคำว่าบางมา
หลบจุกว้ายไปแล้ว
ท่านแปลก
ไปแล้ว
พี่แคนอ่ะ
ไม่น่าบอกลูก
พี่แคนอ่ะ
ก็คือต้องถามร้านเหล้าอยู่ตรงนั้นที่แบบมันซื้อกันบ่อยๆร้านอะไรบ้าง
มันมีสายอ่ะสายพัน
เดี๋ยวจะให้ผมใส่กางเกงด้วย ว่าผมใส่ง่ายอยู่
ใช่นี่ใส่ง่าย
แต่พี่เข้าเรียนก่อน
พี่แคนทำผมตรงนี้ได้ไหม
มันเป็นตะหัวหรือมันเป็นนางงาม
ทำตรงนี้พี่แคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่ในช่องพี่ ต้าวหยองนะคะ
อันนี้จ่าจากบ้านจ่าแบบไหน
ฮัลโหลครับ
วางมาดู
แบบไหนตรงไหนครับ
แม่ได้ไหม
อันนี้ใส่ง่ายอยู่ก็เลยใส่
พี่กีกินได้ไหมอ่ะ
อะไรครับ
ได้ไหมอ่ะ
ได้สิได้สิได้สิ
แต่ว่าห้าม
จะสวยกันเนี่ย
คนตั้งกะลาย ใช่หนูนี่แหละครับน้องซีแกม
นี่ก็แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
มันจะตกไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้นาง
เข้ากันโดยบังเอิญ
สวยยังใส่กี่โมง
เพราะว่าคิว
ทุกเวลา
คิวถ่าย MV อ่ะมันเดือนที่
ก็จะได้รีบถ่ายรวมจะได้ให้ต้าวหยองก่อน
น่าจะไม่รู้ผมเสร็จหรือยังอ่ะแต่ชุดเปลี่ยนหมดแล้ว บอสจ๋า
อ่ะโอเคไปเราจะได้รีบ
น้องมาแล้ว น้องมาแล้วค่ะน้องน่าจะไปถ่ายอะไรอยู่ น้องแต่งตัวเพิ่งเสร็จ พี่ถ่ายกับพี่ท็อปกับต้าวหยอกให้หน่อย พี่แม่ขออนุญาตนะครับ อ๋อเป็นหมาล่า
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอุ้ยคือตัวเล็กแท้
ใส่พี่ใส่ข้างล่างด้วยเนี่ยใส่แค่ข้างบนไหม
ผมถุงเท้าเอาหอดมาบ้านพี่วิทยาเอาหอดหนีเพราะเด้อเพราะตอนถุงเท้าไข่เด้อ
เธอใครเห็นก็ได้เพราะสั่งทำครึ่งตัว
โอเคครับหนึ่ง
อะไรนะครับ
ใครเห็นก็ได้เพราะถ่ายครึ่งตัว
พร้อมเดินหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะครับหนึ่งสอง
เข้าท่าใดท็อป
อันนั้น
เดี๋ยวท่าไหน เอาจีนญี่ปุ่นยังไง
ฝากไว้โทรศัพท์ แล้วที่ผ่านมาล่ะครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับครับหนึ่งสองสาม
ตื่นหมด
จีนก็ไม่ติดนะ
ขอบคุณครับ
ไม่นั่นนี่ฮาจิมะ
จีนก็ไม่ติดใช่ครับ
บอกแล้ว
สูงอยู่
ครับ